สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ แปด ธันวาคมค่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลบ ห้า session ติดต่อกัน คงสถิติลงทุกวันในเดือนนี้ แต่เมื่อคืนค่ะ เริ่มยืนได้บ้าง ดาวโจนส์บวกเล็กน้อย NASDAQ underperform ดัชนีความกลัว วิกซ์ ปรับตัวขึ้น สาม วัน ยาวสุดตั้งแต่ สิบเอ็ด ตุลาคม ยิวพันธบัตรสหรัฐปรับตัวลงทุกช่วงอายุ ความคาดหวังเงินเฟ้อร่วงแรงตามราคาน้ำมันที่ดิ่งลงต่อเนื่อง จนแตะระดับต่ำสุดในปีนี้ ขานรับข้อมูลสต็อกผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นมากกว่าคาด ทั้งแก๊สโซลีนและ distillate ในสัปดาห์ล่าสุด ฉุดภาพ demand หม่นหมอง ยู เอส Treasury Yield Curve Inverted เดินหน้าทำจุดต่ำสุดของวัฏจักรก่อนถึงสัปดาห์อันตราย รายงาน ซี พี ไอ สหรัฐ และ เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting สัปดาห์หน้าค่ะ Fed Back Out เจ้าหน้าที่ธนาคารกลางสหรัฐอยู่ในช่วงงดพูดเรื่องนโยบายการเงินก่อนประชุมนัดส่งท้ายปี ทุกวันนี้ค่ะรู้กันว่าต้องหาสัญญาณจากท่านประธานสาขา Wall Street คุณนิก เทมิรอส เมื่อคืนทวิตข้อความชี้ ดอกเบี้ยสินเชื่อพุ่ง ทุบยอดขายบ้านหด เจาะฟองสบู่ที่อยู่อาศัยฟีบ ราคาบ้านร่วงด้วย speed สองหลัก ค่าเช่าบ้านชะลอลง ผสมโรงช่วยงานเฟดกดเงินเฟ้อ จีนแถลงข่าว zero COVID แทบทุกวันเป็นในทิศทางเดียวคือผ่อนคลาย คล้ายสายน้ำหลากหลั่งไหลไม่ย้อนกลับทางเดิมอีกต่อไปแล้วค่ะ นักกลยุทธ์ KTAM มองสองปัจจัยคลี่คลาย เงินเฟ้อสหรัฐและ zero COVID จีน เป็นส่วนผสมสำคัญซึ่งน่าจะสนับสนุนแนวโน้มการปรับตัวขึ้นของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ ย้ำค่ะ ซื้อสะสมต่อเนื่อง เค ที Mining และ เค ที Energy รวมถึง เค ที Oil สำหรับผู้ลงทุนที่ชำนาญค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสองจุดสองแปด จุด ลบ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท ตลาดหุ้นไทย sideway แกว่งลงรับแรงขายกลุ่มพลังงานและอิเล็กทรอนิกส์ กังวลเศรษฐกิจโลกถดถอยกดดัน ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปี ปิดที่ สองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นที่ สามสิบห้าบาทแปดสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทแข็งค่าเล็กน้อย ระหว่างวันยังไร้ปัจจัยใหม่ ตลาดรอดูการประชุมสัปดาห์หน้าของเฟดเรื่องอัตราดอกเบี้ยรอบสุดท้ายของปี ทางฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบค่ะ นำโดยหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีของญี่ปุ่นที่ร่วงตามทิศทางหุ้นกลุ่มเทคของสหรัฐเมื่อวันอังคาร อย่างไรก็ดีนะคะ นิกิปิดลบเพียงเล็กน้อย เนื่องจากมีแรงซื้อหุ้นในกลุ่มสาธารณูปโภค และกลุ่มอื่นๆที่อ่อนไหวต่อ demand ในประเทศ นิกิปิดไปที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบหกจุดสี่ศูนย์ จุด ลบ ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ โดยตลาดได้รับแรงกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอย ซึ่งบดบังปัจจัยบวกจากรายงานที่ว่ารัฐบาลจีนประกาศผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันหนึ่ง นึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดหกสอง จุด ลบ ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกเพียงเล็กน้อยในวันพุธค่ะ ท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวน เนื่องจากนักลงทุนยังคงกังวลว่าการใช้นโยบายคุมเข้มด้านการเงินของเฟดจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้าสอง จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สามพันเก้าร้อยสามสิบสามจุดเก้าสอง จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบแปดจุดห้าห้า จุด ลบ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันพุธและเป็นวันที่สี่ติดต่อกัน โดยหุ้นในกลุ่มพลังงานและกลุ่มธนาคารร่วงลง เนื่องจากนักลงทุนมีความกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอย แต่การปรับตัวขึ้นของหุ้นในกลุ่ม Healthcare ได้ช่วยพยุงตลาด ซี ซี สี่สิบ ค่ะปิดที่ หกพันหกร้อยหกสิบจุดห้าเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าจุดหนึ่งเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ เนื่องจากนักลงทุนเริ่มกังวลว่าการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดอาจส่งผลให้เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอย ส่วนในฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวเนซัสตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงติดต่อกันเป็นวันที่สี่ในวันพุธค่ะ ลบไป สามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบสองดอลลาร์หนึ่งเซนต์ต่อบาร์เรล โดยตลาดถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวของอุปสงค์เชื้อเพลิงในสหรัฐ หลังจากตัวเลขสต็อกน้ำมันเบนซินและน้ำมันกลั่นของสหรัฐเพิ่มขึ้นมากกว่าคาดในสัปดาห์ที่แล้ว ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ ลบไป สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบเจ็ดดอลลาร์สิบเจ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพุธ โดยได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์และการร่วงลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ รวมทั้งการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมสัปดาห์หน้า สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์บวก ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินรา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ